ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับทีนี้กับช่อง Mossgamex นะครับนะ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเจ้าตัวละครใน TS ตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่า Void Miner นั่นเอง ซึ่งตัว Void Miner นั้นเป็นตัว Tower ตัวหนึ่ง ที่คนนั้นมีน้อยนะครับ น้อยมากๆ น้อยกว่า Mecha Blade นะครับนะ ซึ่งมันเป็นตัวยังไง แล้วก่อนจะไปฟังนั้นอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับนะ ไปเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับนะ Void Miner เป็นหอคอยในระยะไกลที่โจมตีเป็นชุดต่อเนื่อง สร้างความเสียหายมหาศาลในช่วงเวลาสั้นๆ สามารถรับได้จากการทำ Achievement Void Master ในโหมด Ranked Survival เท่านั้น และต้องมีเลเวล 100 ขึ้นไป Void Miner เป็นหอคอยที่มีเอกลักษณ์นะครับนะ เนื่องจากการผสมผสานความสามารถในการโจมตีและการหาเงินเข้าในกันในสนามรบ โดยใช้ Assault Rifle เป็นอาวุธเครื่องมือในการขุดหาเงิน Void Miner จะใช้เวลาสักพักในการชาร์จปืนนะครับนะ เมื่อศัตรูเข้ามาในระยะ หากไม่มีศัตรูในระยะหรือต้องการชาร์จปืน Void Miner จะหยุดยิง เมื่อ Void Miner ยิงเสร็จแล้วจะหยุดขณะ เพื่อทำการขุดหาเงินและเงินที่ได้นั้นจะเพิ่มภายในการอัปเกรด หลังจากแต่ละรอบ ปริมาตรของเงินนั้นจะเพิ่มเป็น 2 เท่าและการแปลงเงินสด Void Miner จะรับการตรวจจับที่ซ่อนอยู่ในระดับเวล 2 นะครับนะ และสามารถทำความเสียหายให้ศัตรูนำหน้าตั้งแต่เวล 0 ได้ Void Miner ถือเป็นหอคอยที่ทรงพลัง ในช่วงกลางถึง ปลายเกม เนื่องจากมีค่า DPS ที่สูงและทำให้เงินนั้นเยอะสูงไปมากขึ้นกว่านี้อีกครับนะ เอาง่ายๆคือเป็นตัวสร้างเงินนะครับนะ แต่เยอะกว่าฟาร์มเป็น 3 เท่านั่นเอง นอกจากนี้ยังมีขีดจำกัดในการวางหอคอย ที่ 8 ตัวต่อผู้เล่นนะครับนะ คือแบบวางได้ 8 ตัวนั่นเองนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปพูด stat คร่าวๆของ Void Miner กันนะครับนะ โดย stat คร่าวๆของ Void Miner นะครับ จะมีราคาวางอยู่ที่ 3,000 การขายอยู่ที่ 1,500 ราคาตอนขายนะครับนะ และเป็นตัวทำเงินและตัวสร้าง damage เป็นตัววางพื้นและมีจำนวนกำจำกัดอยู่ที่ 8 ตัวต่อผู้เล่น 1 คน และมี damage อยู่ที่ 10 เป็นตัวตีเดี่ยว และมี fire rate อยู่ที่ 0.188 วิ มีระยะที่ 16 นะครับนะ โอเคเรามาดูการอัปเกรดกันดีกว่าครับนะ เลเวลแรกนะครับนะ จะมีราคาที่ 850 นะครับนะ ที่เพิ่มระยะมาอีก 2 บวก damage อีก 2 แล้วก็แลก corruption จาก 50 ให้กลายเป็น 75 corruption นะครับนะ ต่อเหมือง 1 ตัวนั่นเอง เลเวล 2 นะครับนะ จะมีราคาอัพอยู่ที่ 1,800 นะครับนะ จะบวก damage อยู่ที่ 2 นั่นเองครับนะ แล้วก็เปลี่ยนจาก fire rate 0.188 วิให้กลายเป็น 0.146 วินะครับนะ แล้วก็มีการเผาด้วยครับนะ เผาจาก 5 วิให้กลายเป็น 7.5 วินาที เลเวล 3 นะครับนะ จะมีราคาอัพอยู่ที่ 5,750 นะครับนะ จะบวกระยะไปอีก 2 บวก damage อีก 3 แล้วก็จาก 75 corruption ให้กลายเป็น 125 corruption ต่อเหมือง 1 ตัว แล้วก็มองเห็น hidden ได้นะครับนะ แล้วมีการชาร์จอยู่ที่จาก 3 วิเป็น 1 วินาที เลเวล4นะครับนะจะมีราคาอยู่ที่ 9,600 นะครับนะจะบวก damage ไป 3 จาก fire rate 0.146 วินาทีให้กลายเป็น 0.14 วินาที และการเผานั้นจาก 7.5 ให้กลายเป็น 10 วินาทีนั่นเอง และสุดท้ายนะครับนะจะมีราคาอัพอยู่ที่ 25,000 นะครับนะ จะบวกระยะมาอีก 2 และบวก damage อีก 4 และแลก corruption จาก 125 corruption ให้กลายเป็น 200 corruption ต่อเมือง 1 ตัว นะครับนะและนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเกรดของ Void Miner นั่นเอง วิธีการหานะครับนะคือคุณต้องได้ Achievement Void Master นะฮะใน Rank Survival นั่นเองและต้องมีเลเวล100ขึ้นไปแต่น่าเสียดายนะครับนะที่มันหาไม่ได้แล้วนะครับนะเพราะว่าเนื่องจากการที่มันโกงเกินไปและเป็นตัวหนึ่งที่ไม่ดี มันจึงถูกลบออกจากเกมนั่นเอง ซึ่งถามว่าในเกมมันยังมีไหมมีนะครับนะมันมีอยู่แต่คุณนั้นมันได้ไม่ง่ายๆนะครับนะ คุณนั้นต้องเป็นแอดมินเท่านั้นหรือเป็นคนสร้างเกมเท่านั้นถึงจะมีนะครับนะเพราะว่ามันเป็นตัวหนึ่งที่โกงมากนะครับจนเขานั้นไม่อยากเอามาขายนั่นเอง นะครับนะก็จบไปแล้วนะครับนะสำหรับคลิปเกี่ยวกับ Void Miner นั่นเองนะครับนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปใหม่ครับผม